ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศนตำบล ข้าพเจ้านางสาวจุรีรัตน์ จบสัญจร ครูกศนตำบล ขอรายงานผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการตำแหน่งครูกศนตำบล ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประวัติส่วนตัว นางสาวจุรีรัตน์ จบสัญจร ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูกศนตำบล ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปะคำ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสมมาตร แป้นดวงเนตร ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปะคำ ข้าพเจ้าขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีผลการดำเนินงาน สิบสอง รายการดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะที่ตั้ง สอง พิกัดตำแหน่ง สาม ข้อมูลบุคลากร สี่ ชื่อและเบอร์โทรของหัวหน้ากศนตำบล ห้า ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจกศนตำบล หก ข้อมูลสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต เจ็ด จำนวนคอมพิวเตอร์โทรทัศน์และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ แปด จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ ไวไฟ เฉลี่ยต่อวัน เก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศนตำบล สิบ รูปภาพของครูกศนตำบล สิบเอ็ด คณะกรรมการกศนตำบล สิบสอง มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนการปฏิบัติงานกศนตำบล แขวง มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง รวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน สอง วิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการและความจำเป็น สาม จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา สี่ นำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ห้า ประเมินสรุปและรายงานผล จัดทำแผนในระบบข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด หนึ่ง คนต่อนักศึกษา สี่สิบ คน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาลงทะเบียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบเจ็ด คน รวมจำนวนทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกสิบเอ็ด คน เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป ในการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสาม ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักศึกษาเข้ารับการทดสอบปลายภาคเรียน มีสิทธิสอบ หกสิบเอ็ด คน เข้าสอบ สี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์หก นักศึกษาที่คาดว่าจะจบภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต มีสิทธิสอบ สิบสาม คน เข้าสอบ สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกหนึ่ง มีการช่วยเหลือผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยการจัดการเรียนการสอนผ่านทางออนไลน์ และการมอบหมายงานที่บ้าน การไปเยี่ยมบ้าน การติดตามนักศึกษาผ่านระบบออนไลน์ จัดทำการประเมินคุณธรรมจริยธรรมรายภาคเรียนทุกระดับชั้น มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกปชของผู้เรียน มีการวิจัยในชั้นเรียนหรือวิจัยอย่างง่ายเรื่อง การพัฒนาทักษะการเขียนย่อความของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สกรระดับตำบลประคำ โดยใช้ชุดฝึกทักษะการเขียนย่อความ มีการใช้สื่อการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับประชากรวัยแรงงาน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการมอบหมายงานให้นักศึกษาผ่านสื่อออนไลน์ และการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในด้านต่างๆ ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักศึกษากลุ่ม หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดสองแปด ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักศึกษาเข้ารับการทดสอบปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์หก ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดสี่เก้า ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป วิชาช่างมุงหลังคา เป้าหมาย สิบห้า คน ดำเนินการได้ สิบห้า คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง วิชาการทำขนมใส่ไส้ประยุกต์ เป้าหมาย หก คน ดำเนินการได้ สิบ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับภัย และการป้องกันภัยแก่ประชาชน เป้าหมาย สี่ คน ดำเนินการได้ สี่ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเกษตรยั่งยืนปลอดภัยไร้สารพิษ และเกษตรผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่ เป้าหมาย สอง คน ดำเนินการได้ สาม คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวี คืนคนดีสู่สังคม เป้าหมาย หนึ่ง คน ดำเนินการได้ สอง คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ผู้จบหลักสูตรร้อยละ เก้าสิบ นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่าย และร้อยละ สิบ นำความรู้ไปเพิ่มรายได้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ร้อยละร้อยของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ร้อยละร้อยของผู้จบหลักสูตร สามารถนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคม การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละร้อยของผู้จบหลักสูตร สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่ผู้รับบริการสกรระดับตำบล เป้าหมาย ห้าสิบ คน ดำเนินการได้ ห้าสิบ คน การจัดกิจกรรมหมุนเวียนหนังสือสื่อประจำบ้านหนังสือชุมชนตำบลประคำ เป้าหมาย ห้าสิบ คน ดำเนินการได้ ห้าสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์เพจ เฟซบุ๊ก สกรระดับตำบลประคำ เป้าหมาย ห้าสิบ คน ดำเนินการได้ ห้าสิบ คน กิจกรรมตะกร้าหาความรู้ เป้าหมาย ยี่สิบห้า คน ดำเนินการได้ สามสิบ คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนมีดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือสื่อสู่บ้านหนังสือชุมชนตำบลประคำ สอง กิจกรรมนิทานอีสปสอนใจ สาม เรียนรู้ด้วย คิว อาร์ Code กับบ้านหนังสือชุมชน สี่ บริการยืมคืนหนังสือนวนิยายบ้านหนังสือชุมชน ห้า กิจกรรมตะกร้าหาความรู้ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายดังนี้ หนึ่ง ร่วมประชุมวางแผนร่วมกับภาคีเครือข่าย สอง จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย สาม นิเทศติดตามผลร่วมกับภาคีเครือข่าย สี่ ประเมินผลในการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ห้า ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย หก ได้รับการแต่งตั้งคณะทำงานจากภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หนึ่ง สำรวจติดตามข้อมูลประชากรอายุ หกถึงสิบแปด ปี ที่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ตกหล่นออกกลางคัน และหลุดออกจากระบบการศึกษา สอง การดำเนินงานแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา หรือได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ตามศักยภาพ Thailand Zero Dropout สาม การประชุมเชิงปฏิบัติการ การแก้ปัญหาเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษา บุรีรัมย์ Zero Dropout Model สี่ สำรวจข้อมูลการรู้หนังสือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า กิจกรรมผ้าไทยใส่ให้สนุก ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จของการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่องระบบการติดตามผู้เรียนรายบุคคล เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการเผยแพร่โดยการจัดทำเอกสารได้แก่ รายงานสรุปเป็นรูปเล่มเอกสาร การดำเนินการเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ ให้กับหน่วยงานและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทราบ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายงานดังนี้ หนึ่ง งานแผนงานโครงการบริหารงบประมาณ สอง การจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม การจัดทำนวัตกรรมประคำโมเดล เพื่อการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สี่ การเข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนา ระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ห้า ร่วมงานราชพิธี รัฐพิธี รวมถึงการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขอบคุณค่ะ